สวัสดีครับผมคือป๋าหลาดวันนี้เราก็อยู่กับ Game A ทรี Still Alive กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาบอกว่าผมจะเลเวล สองร้อย แล้วนะทุกคน ตอนนี้เหลือค่าประสบการณ์อยู่อีกประมาณ สองจุดสาม บี นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวจะไปทำการล้าง quest ในทำซ้ำนะ ไปที่ทัวกิกดล้างไปเลย หนึ่งครั้ง ยังไม่พอ กด reset นะ เหลืออีกสองอันน่าจะไม่พอ เดี๋ยว เดี๋ยวเรากดรับ member A สาม ไปเลย ก็จะล้างไปอีกแปดครั้ง ซึ่งเลเวล สองร้อย แล้วทุกคนอ่า ก็ผมเลเวล สองร้อย แล้วนะทุกคน ต่อไปนี้ผมก็จะไปทำการหาของทำตัวละครก่อน แล้วก็จะไปขุดแร่ละ ผมเลเวล สองร้อย ได้ทุก ผมก็เชื่อว่าทุกคนจะเลเวล สองร้อย ได้นะ และวันนี้ก็มากับคูปอง ซึ่งทาง Discord ของเกมนะครับ ได้มีคูปองแจก สอง อัน ก็จะมีตัวนี้นะ Exchange Open ศูนย์สี่ยี่สิบหก และตัวนี้ A สาม G Z เจ็ดสองหนึ่งเจ็ด T สี่ เดี๋ยวผมจะทำตัวรหัสคูปองไว้ใต้คลิปอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะได้เป็นโทปาส หนึ่งพัน และก็ costume เป็นชุดนักเรียนนะ ซึ่งผมก็ได้ทำการกรอกคูปองแล้วแหละ ก็จะได้เป็นชุดนักเรียนชุดนี้มานะ นี่ดูน่ารักดี ติดตั้งไปเลยนะ แล้วก็จะได้โทปาส หนึ่งพัน หวังว่าทุกๆคนจะเลเวล สองร้อย ในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับคลิปผมถ้ามีตรงไหนที่ผิดพลาด ขออภัยด้วยนะครับ สามารถติชมกันได้นะทุกคน ผมจะได้นำไปพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นนะ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ